สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Minecraft Education Edition ต่อนะครับ ก็อันนี้จะต่อเนื่องกับคลิป อี พี หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ ก็ในคลิปนี้เราจะพูดถึงวิธีการใช้งานช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของใน Minecraft เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย เพราะว่าเราจะสร้างอะไรได้ไม่ได้เนี่ยก็นะอยู่ที่ว่าจะเอาของมาใช้ได้ครบหรือเปล่านะครับ เราใช้ได้คล่องแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานช่องเก็บของให้ให้กดปุ่มตัว E นะครับ ตัว E นะก็ทำไมเป็นตัว E นะ จริงๆ ช่องเก็บของมันคือ Inventory นะครับ แต่ว่า Microsoft บอกว่า E เนี่ยมันมาจาก Everything Tory นะครับ ไม่ใช่ Microsoft Minecraft บอกมานะครับถ้าเรามาในหน้าช่องเก็บของอันนี้นะครับ เราก็จะพบว่ามีไอเทมอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ไอเทมแต่ละอันก็จะเป็นบล็อกบล็อกนะครับ เป็นบล็อกบล็อก บางอันก็จะมีมากกว่าหนึ่งบล็อกนะครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราวางลงไปนะครับ บางทีมันก็ขึ้นมามากกว่าหนึ่งบล็อกนะครับแต่บางอันเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกเดียวนะ หมายความว่าเราวางไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นบล็อกเดียวนะครับ ไอเทมบางอย่างในนี้นะครับ ก็สามารถวางได้เลย บางอย่างต้องวางบนอย่างอื่นนะครับ บางอย่างจะมีการทำงานพิเศษของมันนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเค ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะสังเกตดูจะมีไอคอนเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หน้าจอที่ไอคอนที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ จะเป็นหน้าจอหลักนะครับ พอเรากด E ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็คือจะเป็นช่องช่องสำหรับ Search นะครับ เราสามารถค้นหาสิ่งต่างๆในช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะครับว่าใช้ยังไง ก็สมมุติเราพิมพ์คำว่า flower อ่า มันก็จะเจอดอกไม้นะครับ อย่างนี้มา เราก็สามารถเอาดอกไม้ไปใช้ได้นะครับ หรือเราต้องการจะสร้างปลาขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า fish ลงไปอย่างนี้นะครับมันก็จะมีปลาหลายๆแบบนะครับ มีปลาแบบเป็นไข่อยู่เลย เอ่อ มีปลาแบบอยู่ในถังน้ำ อ่า ถ้าอยู่ในถังน้ำก็คือมันก็เทได้เลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะอิงตามหลักฟิสิกส์แบบใกล้เคียงที่สุดนะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเค ถ้าเราคลิกที่ไอคอนแรกนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกับเป็นกำแพงอิฐอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ก่อสร้างนะ เป็นโหมด construction นะครับมีอะไรบ้างก็จะเป็น plank นะครับ plank ก็คือเป็นเหมือนเป็นผนังก็ได้ครับ เป็นเอ่อประเภทผนังประเภทต่างๆที่มีนะครับ ก็สังเกตดูอันไหนที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ย แสดงว่าเขายังมีไอเทมอื่นซ่อนอยู่อีกนะ ที่อยู่ในประเภทเดียวกันนะครับ เช่นอันนี้ plank นะก็จะมี plank แบบเป็นไม้นะครับ เป็นแบบไม้ประเภทต่างๆนะนะครับถ้าตรงนี้กำแพงอ่ะ wall แต่ wall นี้น่าจะเป็นกำแพงกำแพงเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายสีให้เลือกนะครับ มี red wall มีอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น fence ก็อันนี้คราวที่แล้วใช้ให้ดูไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นการสร้างรั้วนะเอาไว้ทำฟาร์มเอาไว้ทำอาณาเขตบริเวณบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าอันนี้เป็น stair นะทำเป็นบันไดขึ้นไปนะ เป็น stair ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ตามประเภทของ material นะครับนะ material ต่างๆนะครับ แล้วก็มี ประตูประตูนี้ก็จะมีความสามารถในการเปิดปิดได้นะครับ นี่ trap door นี่จะเป็น เหมือนกับประตูลับที่อยู่บนพื้นนะครับวางอยู่บนพื้นนะครับนี่ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ element นะ iron bar นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อ เรียกว่าอะไร เหมือนกับเป็น รั้วเป็นเหมือนคุกนี้นะครับนะ element เนี่ยจะเป็นธาตุทั้งหมดนะ จะเป็นธาตุธาตุทั้งหมดนะครับ ในตารางธาตุนะครับ ก็สำหรับใช้ในวิชาเคมีเนาะนะครับ จะมีไฮโดรเจนฮีเลียมอะไรอย่างนี้นะครบเลยนะครับอืม แล้วก็มีกระจกมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้อันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ะ ถ้าเราคลิกที่รูปดาบกับหมวกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ได้นะครับอ่าก็จะมี หมวกหมวกก็จะคลิกเข้าไปนะครับ ก็มีหลายแบบนะเป็นหมวกหนัง หมวกโซ่นะครับ หมวกเหล็ก หมวกทอง หมวก เพชรนะครับ เหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็เราจะต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะด้านขวานะครับปึ๊บนะ ให้มันเป็นรูปตัวละครเราขึ้นมานะที่เป็นรูปหนังสือตรงนี้นะครับนะ หนังสือเนี่ยคือเป็น equipment ตรงนี้เฉยนะแต่ถ้าเป็นหนังสือกับตัวกล่องเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวเราด้วยนะ นะ สมมุติเราอยากใส่หมวกสีทองชอบหมวกสีทองนะเราก็ลากไปที่หมวกตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมี อุปกรณ์ที่ใส่ได้ก็จะเป็นหมวกนะครับ เป็นลำตัว เป็นกางเกง แล้วก็เป็นรองเท้า แล้วก็เป็นโล่นะครับ โล่ เราก็เลือกได้นะ สมมุติเราอยากได้สีทองหมดเลยนะครับ เราก็ใส่สีทองเข้าไป นี่ นะ กางเกงก็สีทองนะเป็นต้นนะ แล้วก็รองเท้า ปึ๊บ รองเท้าสีทองอย่างนี้นะครับ เป็นอัศวิน ชุดสีทองนะครับ ส่วนโล่เนี่ยมันจะมีแค่เดียวนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะ ทีนี้สังเกตดูมันจะมีพวกดาบ ขวาน pick pickaxe นะครับ มี shovel อะไรพวกนี้เนี่ย มีธนู มี crossbow นะครับนะ พวกนี้ใช้ยังไงนะ มีที่ตกปลาด้วย เวลาใช้พวกนี้นะครับ มันจะไม่มีช่องให้ใส่นะครับ เราต้องเอาไปไว้ในในช่องที่เราถือนะครับ เช่นเราอยากได้ดาบสีทองนะครับ เราก็ลากไว้ตรงนี้ นะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเก้าช่องที่ สำหรับให้เราได้ใช้ได้เร็วๆนะเขาเรียกว่า hotbar นะครับ hotbar ก็วิธีได้ใช้เนี่ยก็ใช้ตัว scroll ของเมาส์ก็ได้นะครับ ในการเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็กดเลขหนึ่งถึงเก้าก็ได้นะ เราสามารถลากของที่ถือได้มาไว้ตรงนี้ได้นะ เช่น ถือธนูไว้ด้วยนะครับอ่าแต่ถ้าธนูเนี่ยก็ต้องมีลูกธนูด้วยนะครับ ต้องมี arrow ด้วย arrow ก็จะมีประเภทเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง บางอันเนี่ยก็ยิงแล้วก็จะเกิด status ขึ้นมา เช่นอันนี้นะครับ arrow of slowness ก็ยิงแล้วก็ช้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเลือก arrow ธรรมดาไว้ก่อนเอามาถือไว้ก่อนนะเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะนี่คือการแต่งตัวนะครับ ส่วนช่องสี่ช่องตรงนี้นะจะเป็นช่อง craft ของนะครับ เพื่อเอาไว้ในโหมด Survival นะครับ เพราะว่าในโหมด Survival เนี่ยเราจะไม่มีอะไรเลยนะครับ การที่เราจะสร้างดาบคือไม่สักอันเนี่ย เราก็ต้องสร้างจากไม้นะไปเก็บไม้มาก่อนนะ แล้วก็มาทำเป็นดาบนะครับ ซึ่งในโหมด Creative ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้ตรงนี้นะโอเค ต่อมาถ้าเราคลิกที่ตัวเตียงนอนนี่นะก็จะเป็น item ต่างๆ ที่เอาไปตั้งได้หรือเอาไปทำอย่างอื่นได้นะที่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนะครับโอเค อันนี้ก็ชัดเจนนะครับอ่าแล้วก็ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น nature นะ ก็จะเป็นพวกธรรมชาตินะเช่นน้ำแข็ง เช่นสิ่งต่างๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยจำจำไม่ค่อยได้หรอกนะว่ามันอยู่อันไหนนะ เราจะค้นหาเอาก็จะเร็วกว่านะ แค่พิมพ์ค้นหาเอาอ่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใช้ item ต่างๆให้ดูนะครับ สมมุติปิดมานะครับ แล้วผมก็เลื่อน scroll เมาส์นะครับ ไปที่ Golden Sword นะครับอ่ะตัวละครเราก็จะถือดาบนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ ตัวละครเราที่แต่งตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะถือดาบนะครับ ถ้าเราคลิกซ้ายนะครับ ถ้าเราคลิกซ้ายนะครับ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติการคลิกโทษนะครับ ถ้าเราคลิกขวาเนี่ยจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติการคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการสร้างถูกไหมครับ จะเป็นการวาง แต่ถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการทำลายอ่ะเพราะฉะนั้นดาบเนี่ยต้องคลิกซ้ายในการฟันนะครับ อย่างนี้นะครับอ่ะสังเกตดูเราฟันแค่สองทีเนี่ยหมาป่าก็ไปแล้วนะครับ ปกติเราต้องถ้าเราใช้มือเปล่าเนี่ยมันต้องตีนานมากนะครับ ต้องตีนานมากนะ ลองดูได้นะอ่ะอันนี้แค่นี้ อันนี้อันนี้เข้าใจง่ายๆ เพราะว่าดาบเนี่ยมันค่อนข้างจะเอ่อตรงไปตรงมาเนาะ เพราะว่าดาบก็เอาไว้ฟันเฉยๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นธนูนะครับ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นถือธนูนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับนะวิธีการใช้ธนูนะครับ เนื่องจากตัวคันธนูเนี่ยต้องใช้ตัวลูกศรในการยิงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการทำลายธรรมดาใช้ธนูฟาดอ่าแต่ถ้าเราอยากยิงธนูนะครับ เราต้องคลิกขวาค้างไว้นะครับอ่ามันจะเป็นการง้างธนูนะครับ แล้วก็เล็งให้ตัวกากบาทตรงกลางเนี่ยไปถึงที่เราต้องการยิงนะครับ พอเราปล่อยเมาส์ขวาปุ๊บก็จะยิงโดนนะครับอ่าอย่างนี้ก็จะยิงธนูไปนะครับปึ้งอย่างนี้นะครับ นัดเดียวนะครับ นัดเดียวเลย นัดเดียวไปเลยนะครับ ธนูแรงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างไอเทมที่จำเป็นจะต้องมีการใช้ความพิเศษนะครับ ส่วนไอเทมที่จะต้องมี เรื่องของฟิสิกส์มาเกี่ยวข้อง เช่นน้ำนะครับ อ่า สมมุติเราอยากทำน้ำ อ่า เราก็ search water นะครับ มันก็จะมี water bucket อยู่นะครับ เราสามารถลากมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ item ที่เราอยู่ใน hotbar เราสามารถลากมาเก็บตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ช่องนี้เป็นกระเป๋าเรานะครับ อ่า เราเอามาเก็บไว้ก่อนได้นะ สมมุติเราทำน้ำเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไง เราทำน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันมันวางได้เนาะ เราก็ต้องคลิกขวานะครับ มันก็จะวางออกมา พอเราวางเนี่ยมันก็จะไหลมาโดนเราไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เป็นจำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่งนะ จำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรมากักขังบริเวณให้มันเนี่ย มันก็จะไหลมาเรื่อยๆตามตามปริมาณที่เรากดวางไปนะ เช่นเรากดวางเพิ่มนะครับ น้ำก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างนี้ เราก็จะไหลมันโดนน้ำซัดไปนะครับ ทีนี้ก็ตามหลักฟิสิกส์นะครับ น้ำก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเนาะ ถ้าเราอยากให้น้ำหายนะครับ มันจะมี item หนึ่งที่ชื่อว่า sponge นะครับ sponge นะครับ sponge S P O N G นะครับ มันจะมี wet sponge กับ sponge นะครับ ให้เลือก sponge นะครับ ก็คล้ายๆกับฟองน้ำนี้นะครับ sponge นี่หน้าที่มันดูดน้ำนะครับ แล้วก็วางไปปุ๊บ เขาก็จะดูดน้ำหายไป อ่า อย่างนี้เลยนะ สังเกตดูนะครับ หญ้าที่โดนน้ำก็จะตายไปด้วยประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ตัวน้ำเนี่ยมันอยู่คงที่นะครับ เราก็ต้องสร้างอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาครอบมัน ถูกไหมครับ มาขังมันอย่างนี้นะครับ เช่นผมสร้างง่ายๆนะครับ เป็นก่อขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ ก่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็โยนน้ำลงไป อย่างนี้ น้ำก็จะขังอยู่แค่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับ อ่ะ เช่นกัน ถ้าเราจะเลี้ยงปลา เราก็ต้องใส่ไปในน้ำเหมือนกัน ถ้าเราปลาไม่อยู่ในน้ำมันก็จะตายนะครับ อ่า สมมุติเอาปลามาวางนะครับ วิธีการวางปลาเนี่ยก็มีหลายแบบนะ เออลอง search คำว่า fish นะ fish นะ อย่างนี้ เราสามารถวางเป็นไข่ก็ได้ วางเป็นไข่มันก็เกิดไปนะครับ หรือว่าเราจะถือถังที่มีปลาอยู่นะ นี่นะครับ ถังที่มีปลาอยู่วางไปก็มีปลาเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่างกันยังไงก็คือถ้าถังเนี่ยมันมีเทน้ำด้วยนะครับ ถ้าเราวางไข่อย่างเดียวมันก็จะเป็นแค่ไข่ปลาลงไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้ item นะครับ เนี่ยอย่างปลาเนี่ยตัวนี้มันเขาไม่โดนน้ำเนี่ยเขาก็จะดิ้นไปดิ้นมาสุดท้ายเขาก็จะฟูบไปนะครับแหมประมาณนี้ แล้วก็มีบาง item ที่ต้องใช้ด้วยกัน เช่น อ่า ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ให้มันสวยๆ เราก็จะต้องมี กระถางต้นไม้นะครับ อันหนึ่งแล้วก็อาจจะมีดอก cornflower นะครับมานะ cornflower เนี่ยจริงๆเราจะวางอย่างนี้เลยก็ได้ แต่เพื่อความสวยงามนะครับ เราสามารถใส่ในกระถางได้นะ สมมติเราอยากจะตกแต่งบ่อปลาของเรานะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา cornflower วางใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมีเพิ่มความสวยงามมานิดนึงนะครับ โอเค อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ ก็ item ที่ต้องมีการทำงานร่วมกับคนอื่นก็เช่น ที เอ็น ที อ่า อันนี้ อันนี้เป็น item ทำลายล้างนะครับ ก็ฟึบนะครับ ที เอ็น ที เนี่ยมันจะเป็นระเบิดนะ ตามชื่อเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีไฟเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ก็อุปกรณ์จุดไฟนะก็มี flint นะครับ flint flint stone นะครับ and steel ครับที่มันเป็นตัวจุดไฟนะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็เราก็วาง ที เอ็น ที ไว้อย่างนี้ ที เอ็น ที เนี่ยถ้าวางปกติไม่มีไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ทำลายก็ทำลายง่ายๆอย่างนี้นะครับนะถ้าเราอยากจะให้มันระเบิดนะเราก็ต้องเอา flint stone เนี่ยเคาะไฟใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีกระพริบกระพริบกระพริบนี้ครับ ก็จะระเบิดตูมอย่างนี้นะครับ ระเบิดเสร็จก็จะลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ตามตามรอยระเบิดของเขานะ นี่ก็เป็นอีก item หนึ่งที่จะต้องใช้แบบพิเศษนะครับนะก็พื้นฐานก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง item เนี่ยจะมีเยอะมาก เวลาเราใช้เราก็สมมุติว่าเราได้ assignment มาหรือเราจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยสร้างบ้าน หรือให้ assignment สร้างเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ challenge นิดนึงนะครับ ก็สามารถเลือกในนี้มาได้นะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆมีอีกหลายอย่างนะที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ให้เป็นพื้นฐานก่อนประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากมีคำถามหรืออะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ และถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ